สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า กับนุชโก้พาเที่ยวชมสวนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้นุชจะพาพี่น้องมาคัดแยกเม็ดข้าวเนาะค่ะเนาะคัดแยกเม็ดข้าวที่ลีบไหมค่ะพี่น้อง ไอโก้เรากำลังเอาสอบข้าวมาเทค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะพี่น้อง สอบหนึ่งเด้อค่ะนี่ ที่เพิ่นคัดแยกออกไปแล้วจ้า
นี่ นี่สอบหนึ่งครับ
แกบเด้อค่ะนี่
เทใส่ละคัดออก
เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ไม่สมบูรณ์เนาะเขาห้องว่านเขาลีบไหมค่ะพี่น้องบ้านเฮาห้องว่าเขาลีบ
ได้เกือบเต็มถัง เออ เขาลีบเขาเขาบ่เต็มไหมครับ มันมันอาจจะมีเขาอยู่มันอาจจะมีเขาอยู่แต่ว่าคงมันบ่เต็มนะเปอร์เปอร์เซ็นต์การงอกต่ำไหมครับ ของเขาก็ต้องมาคัดออก
มันบ่สมบูรณ์เนาะ
แมน มันอาจจะงอกอยู่เป็นบางเม็ดนะนะแต่แต่เขาก็ต้องคัดออกเพราะว่าของเขาอยากงอกแบบเขาอยากให้มันงอก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะ
ค่ะ
ต้องมาคัดออกอันนี้สอบสองนะครับนี่นี่
มีสอบที่สองพี่น้อง
นี่คัดออกกัน
ฟูอองลองอยู่ข้างเนี่ย
เอา เอาไว้ให้ไก่ก็ได้ครับไก่มันสิเคี่ยกินอยู่ดอก เนี่ย สอบหนึ่งคัดออกเลย เกือบถังหนึ่งครับ
เกือบเต็มถังเลยค่ะนี่ เขาลีบไหมค่ะ เขาที่มันผสมบูรณ์ไหมค่ะ
เขาลีบ
มันก็จะฟูขึ้นมาพี่น้อง พร้อมกับเม็ดหญ้าเนาะ
แมนเม็ดหญ้าแมน
เมล็ดหญ้าไหมค่ะพี่น้อง
เมล็ดหญ้า
ก่อนที่เราจะเอาไปหว่าน น้ำหน้าน้ำหยังกะเราต้องเอามาแช่ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเพื่อที่จะ คัดเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุดเนาะ
อืม เปอร์เซ็นต์การงอกจะได้สูง
บ่แม่นว่าพัวไปหว่านหรือเด้อค่ะนี่มีจักสอบกับพากันขนเอามา
อืม
คัดออกเด้อค่ะนี่
งาม
รวมทั้งเบิดกะหกสอบค่ะพี่น้อง
อันนี้เพิ่งเทได้สองสอบ
เพิ่งเทได้สองสอบนะคะ
แต่ว่าคัด คัดทีละสอบครับ ถ้าเทหกสอบลงเถี่ยวเดียวเลยมันคัดยากครับ
มันคัดยากแมน
แม่มันคัดยาก เลยเททีละสอบคัดทีละสอบ
หลายเนาะพี่น้องเนาะนะ
หลายบ่หลายบ่
เมืองไว้เด้อค่ะพี่น้องบ่แมนว่าพัวเอาไปอั่นหว่านเด้อจ้า เปอร์เซ็นต์การงอกของเม็ดข้าวมันจะบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมค่ะพี่น้อง
ก็คือว่า อัน ให้นี่ก็คือไล่นี่กูว่านถึงสี่ถังคือขึ้นหน่อยแท้ใช่ไหมเนาะ <laughs> เขาลีบครับเขาลีบเฉพาะเขาลีบกับถังหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
ห้าสิบห้าสิบเลยได้นี่
เขา
เครื่องตัวเครื่องเลยค่ะพี่น้อง
เขาสอบหนึ่ง สามถังเนาะ เฉพาะเขาลีบกับถังหนึ่งเหรอครับ ได้ว่าได้ดีแค่สองถัง
หนึ่งในสามเหรอ
แม่หนึ่งในสาม
หนึ่งในสามในสอบหนึ่งน่ะ
สอบสอบหนึ่งสามถัง
หนึ่งกระสอบมีสามถังเนาะ
อืม
อีกถังหนึ่งเป็นนั่น
เขาลีบ
ข้าวลีบเด้อค่ะพี่น้อง เป็นข้าวรีบ
นี่แหละที่ว่า เอี่ยงก่อน คนบ้านเขาไปไปสีเขาไหมโอ้ย
เป็นหยังคือได้หน่อยแท้ โอ้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอีกครั้งหนึ่งก็เป็นแกบนี่ล่ะ
มีแต่จมซื่อๆแบบว่าเอ็นบ่บ่เมืองเขากับของว่าเขากับของงามบ่นะ
อืม
ลงสีนี่สีเขาได้หน่อยคั่นว่า
สบได้หน่อยจังได้พี่น้องมึงเอาโลดจ้านี่ นี่ล่ะข้าวบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะหรือข้าวรีบนะคะนี่ ถ้าเราอยากได้ ผลผลิตที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ อาจจะบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การเกิดนี่ก็หลายกว่าอยู่ได้จ้ะ
อืม เพื่อนกกินน้ำเพื่อน้ำท่วมน้ำ
แม่น เราก็คัดเอาสิ่งที่ดีที่สุดก็คือนี่แหละค่ะเอาแกบออก เอาเมล็ดข้าวที่เขาสมบูรณ์ไว้ข้างล่างเนี่ย
อืม เอาเด้อบัดนี้สิมึงวิธีการคัดเด้อนี่นี่อันนี้สองสอบนะครับนี่ผมเทไปแล้ว
เมื่อกี้เราเทสองสอบนี่ค่ะมาเมือง
นี่ อันนี้สอบสามนี่
สอบหนึ่งน่ะจะได้แกบหลายบอพี่น้องมาเมืองเด้อทีนี้
นี่สอบหนึ่งนี่สอบหนึ่งนี่ นะครับ
บ่ได้ตัวเด้อจ้าว่าสอบหนึ่งน่ะแกบหลายบอเนี่ยค่ะเทให้เห็นเห็นเลยค่ะพี่น้อง
จากเอาไหม เอามาเทใส่น้ำนี่นะครับ
คัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ คัดหญ้าออกน้ำแล้วนี่โอ้ขี้ฝุ่นเต็มกล่องเลยค่ะพี่น้อง
ไงวะ
นุชโกกะเฮ็ดหน้าเองเด้อจ้า
นี่ครับคน คนให้เขาหนักมันลงไป
คัดแยกแล้วกะเอาเขาไปว่านค่ะพี่น้องเดี๋ยวขั้นตอนการว่านนุชจะถ่ายทำให้ทุกคนได้รับชมอีกที่หนึ่งนะคะบ่ได้ตัวเด้อค่ะพี่น้อง
นี่นี่เดี๋ยวมึงมึง
พากันว่านเขาเองเด้อจ้า
มึงสีสีสีน้ำให้เขา นี่มันลอย
มันฟูขึ้นเนาะ
นี่ครับ เฮ็ดอยู่ไกลบ้านสะดวกสบายนี่สายยางพร้อม นี่นี่เม็ดเม็ดหญ้าครับเห็นไหม
บ่เห็นแล้วมันอยู่ไกล
นี่เม็ดหญ้าเห็นไหม นี่ได้เม็ดหญ้าออกมาพร้อม นี่ครับสีดนี่ครับ สีดสายยางนี่ครับเขารีบมาสีลอยขึ้นมา เอาสีดสีดทางเครื่องพร้อมครับลังห้านเขานักมันมาลอย อยู่เทิงเขาเขาเบา ทิ้งไว้จักหน่อย ทิ้งไว้จักห้านาทีครับให้เขามันอมน้ำแล้วถ้าเขาหนักมันจมลงไปอีก แสดงว่า แซ่สามสอบนี่เขาสิได้อยู่ประมาณสองสอบเลยเนาะ
เฮาได้แช่ขามขึ้นบ่โกเนี่ย
อันนี้กะกะว่าสิแช่เครื่องมือครับ
แช่ครึ่งวันนำไปหว่านได้นะคะ เฮ็ดข้าวหน้าวานจ้ะพี่น้อง
บ่บ่บ่แช่ แช่น้ำไปเครื่องมือแล้วก็สิเอาใส่สอบพักไว้เพราะว่าเราต้องไปว่านมื้ออื่นเช้า
อ๋อ โอเคเอาไหม เขาจะแช่เขาไว้ครึ่งมื้อเด้อค่ะพี่น้องแล้วเอาไปพักไว้ที่กระสอบแล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็จะนำไปหว่านนะคะ
จริงๆอ่ะมันมันมันแช่ข้ามคืนก็ได้แต่ว่า
มันจะออกหาก่อนเนาะ
บ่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 
จังใด
เฮาเฮานั่นสิแช่ข้าวอีกพันหนึ่งน่ะนะ
อืม
สิสิแช่พันพันละเครื่องมื้อ
อืม
อันนี้แช่ตอนเช้าแล้วแช่ขึ้นเที่ยงบัดนี้ตอน ตอนเที่ยงก็แช่แช่ข้าวอีกพันหนึ่งไหมครับ เฮาเฮาคัดแล้วเฮาเฮาเอาไปว่านเลยก็ได้ครับเฮาบ่จำเป็นต้องแช่ก็ได้
สาเหตุที่แช่ไว้เครื่องมือเด้อจ้าพี่น้องรถไถเพิ่นยังบ่ว่างพี่น้อง ที่จริงก็ว่าจะคัดแล้วก็เอาไปว่านเลยล่ะค่ะรถไถเพิ่นบ่ว่างค่ะ รถไถเพิ่นไปไถอีกสวนหนึ่งค่ะอีกหน้าทงหนึ่งจ้ะที่แล่นผ่านเมื่อกี้เนี่ยไหมคะพี่น้อง
แช่แล้วเอามาพักไว้คืนนึงครับ
แม่น ช่วงนี้รถไถ รับงานหนักเลยจ้ะพี่น้อง คิวงานเพิ่นบ่ค่อยว่างก็ดอกค่ะเพิ่นว่างให้รถโก้มื้ออื่นค่ะ ก็เลยต้องต้องซาวเขา ไว้ในกระสอบก่อน
นี่ อ่ะหยิบมาเบิ่งกันนะมันหลีไปหลีอยู่บ่เนี่ย นี่ครับ อืม
มีเม็ดเขาอะ
บ่มีนี่เห็นบ่บ่เต็ม
โอ้เขามันบ่เต็มพี่น้อง
แม่น แม่น แม่นว่ามันมีเข่าอ่ะเพราะมันก็บ่เต็มครับนี่เห็นบ่
มันบ่สมบูรณ์ไหมคะ
แม่นเข่ามันก็บ่เต็ม
เม็ดข้าวไม่สมบูรณ์มันก็จะฟูขึ้นมา
มันมีอยู่แต่มันก็จะบ่เต็ม
บนพื้นผิวน้ำแล้วก็คัดออก ไว้ให้ไก่จ้ะพี่น้อง
นี่นี่มาเมืองเมืองนี่เมืองนี่ เนี่ยเห็นเห็นเห็นเขาซุ่มตั้งบ่เนี่ย ซุ่มซุ่มซุ่มตั้งนี่คือซุ่มมีเขาเดี๋ยวเนี่ย ซุ่มมีเขาแต่มันบ่เต็ม
อืม
มันมันสิจมกับบ่จมสิลอยกับบ่ลอยนะเห็นบ่ แต่ว่าซุ่มนี่คือซุ่มบ่มีเขา เห็นว่ามันลอยนี่นี่ <laughs> มูนี่อาจจะงอกอยู่อาจจะงอกหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เม็ดข้าวมันบ่เต็มเม็ด
อืมนี่นี่เห็นบ่มันมันลอยต่างๆนี่เห็นบ่นี่ นี่ที่มาเมืองมันมีเขาอยู่เด้นี่เห็นบ่
เออ ศูนย์โน้มถ่วงบ่สมบูรณ์
แม่นมันมันบ่เต็ม
บ่เต็ม
นี่ ตัวมูนี่ก็งอกคือกันนะครับ
ก็ แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
จะเปอร์เซ็นต์การงอก โอเคครับเดี๋ยวจังถามเมืองตอนบ้านเด้อบัดนี้
เอาบ่เศร้าขึ้นนะ
เอาขึ้นแล้วบ่
อืมเศร้าขึ้นโหลด อ่าไอโก้ขึ้นจะเศร้าขึ้นแล้วเด้อจ้า
ไม่เนี่ย
อย่าลืมอันรับชมแล้วกะ รับชมแล้วกะอย่าลืมกดติดตามนุชโก้พาเที่ยวชมสวนในเด้อพี่น้อง กดเป็นกำลังใจนุชโก้ในเด้อจ้าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะพี่น้อง ช่องนี้ก็จะเฮ็ดเกี่ยวกับพาเที่ยวแน่พาชมสวนการเกษตรแน่จ้า
สมพี่สมปุ๋ยพวกนี้
อืม แล้วแต่สถานการณ์จะพาไปเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่านุชโก้ก็มีงานประจำค่ะพี่น้องก็คือ รับตัดเสื้อผ้าสตรีอย่างที่เคยบอกทุกคลิปจ้ะบ่ค่อยมีเวลาไปใส่ค่ะแต่ ทำเพราะ หลักเนาะ คือเป็นการผ่อนคลายจ้ะ ออกจากบ้านแต่ละเทื่อก็อยากเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องได้รับชมค่ะพี่น้อง กิจกรรมต่างๆจ้ะ บ่แม่นว่าเราจะตั้งหน้าตั้งตาถ่ายแต่คลิปอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องเราก็มีงานประจำอยู่จ้ะพี่น้อง
เสียดายเขาเนาะมัน
เขาลอยองลงอยู่ สอบหนึ่งนี่ข้าวแกบนี่สิประมาณหนึ่งถังเลยค่ะนี่ ท่านใดที่กดติดตามแล้วกะนุชโกกะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วกะคอมเมนต์บอกในเด้อจ้านุชจะได้รู้ ว่าผู้ใดเข้ามารับชมแน่จ้า ทักทายกันเข้ามาเด้อค่ะอยากให้นุชเฮ็ดคอนเทนต์หยังกะ เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อค่ะพี่น้อง
ว่าละ
โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตอนไปวานนุชจะถ่ายให้มึงอีกที่หนึ่งเด้อจ้านี่โอ้หลายค่ะโก นี่ค่ะสอบหนึ่งค่ะ อันนี้
นี่สองสอบ
อันนี้สองสอบได้เขาแก็บซ้ำนี่แหละพี่น้อง
สามสอบเขาจะเสียเขาไป สอบหนึ่ง
อ่ะโอเคเนาะ